สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Korngtyu นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น AROU ใน free fire กันนะครับ เราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ก่อนนะครับ เราก็ต้องอัปเดตก่อน เราก็จะไปเล่นชื่อโหมดอยู่ที่ Red Line Green Line นะครับ ก็จะไปเล่นกันดูว่าเราจะผ่านกันได้หรือไม่ครับ น่าจะมีแค่ด่านเดียวนะครับ มากันเลยครับ ว้าว มากันแล้วนะครับ อู้ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นชุดนักโทษกันหมดเลยนะครับ ดูดิ ส้มทั้งแถว <laughs> เดี๋ยวจะเริ่มอีก 1 วิครับ โอ้โห ยากมากครับ ผมไม่รู้ ผมยังจับจังหวะไม่ได้ เราเอามาลองใหม่ ลองใหม่ เมื่อกี้ขอแก้มือ ใหม่นะ มานะครับ แล้วก็เอาใหม่กันนะครับ เมื่อกี้น่าจะดูจากที่เขาเรียกว่าอะไรนะ กระต่ายนะครับ มันจับจังหวะไม่ค่อยถูกนะ โอ้โห เกือบแล้วครับทุกคน ก็ต้องดูจังหวะเพลงด้วยนะครับ ผมยังอยู่แถวแถวหน้าอยู่นะครับ เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว ยังจับจังหวะไม่ค่อยถูกนะครับ อ้าว อ้าย อะไรครับเนี่ย ปกติมันจะไม่หันเร็วไม่ใช่เหรอ ก็ยังไม่รู้นะ มาเอาใหม่ เอาใหม่ คือผมเล่นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมอัดให้ทุกคนดูคือเล่นครั้งแรก เหลือจะเชื่อ ให้มีเวลาเตรียมตัวอยู่ เดี๋ยวเชื่อ วิ่งบนหัวเพื่อนเลยนะ นะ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 แสดงว่ากระต่ายมันจะหันมา โอ้ กระต่ายไปเจอคนแล้วครับโดนฟ้าผ่า มันอยู่แถวหน้าเลยเนาะ อ้ายโอ้โหอะไรวะ เอาใหม่นะเอาใหม่อะไรกันครับเนี่ย นันนี้ผมจะเป็นการที่เล่นตาสุดท้ายแล้วนะครับ เราไปดูกันว่าตาสุดท้ายเนี่ยเราจะ ชนะกันหรือไม่เอ้ยหรือเปล่า ก็ชนะแล้วแหละ มา นะครับจะเริ่มแล้ว ผมก็เล่นแบบ safe ๆเลยนะครับ safe มาก ผมไม่ค่อยขยับมาก โอ้ผมยังรอดอยู่นะครับ โอ้นิ่งจังเลยครับยัง โอ้ โหข้างหน้าผมตายกันสองคนโอ้ โดนฟ้าผ่ามีกระบอกปืนแต่โดนฟ้าผ่า จะรอดแล้วครับ เอ้า เฮ้ย โหอะไรกันครับเนี่ย ผมจะถึงอยู่แล้ว โอ้ โหอะไรอะครับเนี่ย อีกนิด นี่ผมจะถึงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเชื่อ มาเล่นใหม่เล่นใหม่ ไปนะครับ เมื่อกี้จะถึงอยู่แล้วครับ ตอนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายจริงๆ เรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาเล่น Red Line Green Line หรือว่า AROU นะครับ ผมก็ยังจับจังหวะไม่ค่อยจะถูกนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย